คันนี้เบ็ดเสร็จทั้งคันเลยประมาณเท่าไหร่พี่ปาม แบบนี้เลยอะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะแต่งตาม
<laughs> ถ้าแบบนี้เลย ผมว่าน่าจะมีครึ่
มีครึ่ง
งล้าน
คือครึ่งล้านเลยเหรอพี่
ใช่พี่ประมาณนี้
โอ้สุดมากสุดมาก สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนไปดูกระบะสายคลีนกันนะครับนี่เลย บอกเลยว่าสวยมาก สวยจริงทุกคนชอบมากกระบะสีนี้โอ้โหเป็นไง สีบอลเงินเหลือบมุกม่วงนะทุกคนนะโอ้แต่สวยมากเนาะ รถสีเงินล้อสีเงินเครื่องก็เป็นสีเงินนะเพื่อนนะคันนี้คอนเซปต์สายคลีนนะครับสำหรับใครชอบแนวนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยสำหรับ All New คันนี้นะดูเป็นไง สวยไหมสวยมาก กันชนหน้าปี 20 นะแล้วก็มีใส่ลิ้นหน้าก็คือเป็นทรง circuit ด้วยทุกคนเนาะผมไปดูกระจังหน้านี่เป็นไง ไม่เหมือนใครแน่นอนนะทุกคนเนาะทรงนี้เอาเป็นว่าใครชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามเนาะว่าคันนี้ทางเจ้าของรถพี่ปาล์มแกแต่งทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมไปครับทุกคนไปรับชม All New ปี 15 เลยครับผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่ปาล์มสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตมารับชม All New พี่หน่อยนะ
ได้ครับ
โอ้โหบอกเลยว่ารถนี้คือคลีนมากพี่ ชอบมากคันนี้สำหรับใครที่ขับ All New ตัวปี 15 อยู่ลองดูคันนี้ได้นะครับบอกเลยว่าสายคลีนถูกใจแน่นอนผมถามนิดนึงก่อนจะไปดูของแต่งทำไมถึงชอบรถสีเนี้ยพี่
มันผมส่วนตัวผมชอบความคลีนความสะอาดพี่ใช่
ครับ ก็คือรถเงินล้อเงินเครื่องก็เป็นสีเงินถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือเรามาสไตล์คลีนเลยถูกไหมพี่เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนิดนึงพี่ปาล์มว่าอย่างคันนี้มีอะไรบ้างอย่างด้านหน้าทำอะไรบ้างเนี่ยพี่ปาล์ม
ใช่ครับ ได้ครับ ก็มีแปลงไฟหน้าครับปีเป็นไฟมิวปี 2020
ครับ
แล้วก็มีกันชนเป็นชายล่าง 2020 เหมือนกันครับแล้วก็มีเพิ่มเติมเพิ่มความมิติขึ้นมาเป็นลิ้นของรถแข่ง circuit ครับ
อ๋อลิ้นหน้าแบบนี้คือทรง circuit ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมกระจังหน้าเปลี่ยนไหมพี่
กระจังหน้าก็เปลี่ยนครับปีเป็นปี 22ครับ
อ๋อกระจังหน้าปี 22
ใช่ครับแต่ใส่แค่ครึ่งเดียวผมไม่ได้ใส่ท่อนบน
ครับผมครับผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะอย่างไฟหน้าปี 20 ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ต้องแปลงไหมถามนิดนึง
ไม่ต้องครับตรงนี้ก็มีแค่เปลี่ยนฝาโปร่งเดียว
อ๋อให้มันรับกันถูกไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับช่วงแก้มก็เหมือนกันหมดครับช่วงมุมนี้
โอเคโอเคแล้วก็มีกันชนหน้าปี 20 ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
กันชนหน้าปี 20 แต่ว่าพี่ปาล์มก็จะโป๊ะปิดตรงนี้ที่มันเป็นไฟตัดหมอกถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ลิ้นหน้าอันนี้จะเป็นทรง circuit ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเลยนะ แต่สวยมากนะทุกคนลิ้นหน้าทรง circuit โอเคต่อไปผมถามเรื่องกระจังหน้านิดนึงพี่
ครับ
ทำไมถึงแบบต้องเว้าแบบนี้พี่ปาล์ม
ถ้าพอปิดปุ๊บรถมันดูเหมือนไม่มีมิติมากกว่าครับ
ครับพี่
ตอนผมใส่เต็มหน้าเต็มนะมันดูเหมือนรถไม่ค่อยมีเสน่ห์ผมก็เลยถอดออกดูครับ
ครับ ครับ
เพิ่มความดุ
ครับ
มากกว่า
พอมันไม่ปิดอ่ะมันโชว์ท่อตรงนี้ดีเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
มันดูแบบมันดูมีอะไรนะพี่เนาะมันดูไม่เหมือนรถเดิมอ่ะแล้วก็ฝากระโปรงอันนี้เป็นฝาไฟเบอร์ถูกไหมพี่
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นฝาเจาะแล้วก็ทำสีเนาะพี่เนาะทำสี
ทำสีโดยตัวรถครับ
โอเคครับผมต่อไปถามเรื่องสีนิดนึงพี่ปาล์มคันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรพี่
มันถ้า สีบอลนะครับ
ครับ
มีมุกขึ้นมามันจะเหลือบม่วงครับ
ครับ
ในเวลาอยู่ในร่มครับมันจะม่วงม่วง
มันจะเหลือบออกม่วงๆถูกไหมพี่
ใช่ครับถ้าโดนแดดมันจะสีบอลเลยครับ
ครับผมทุกคนเรามาดูสีใกล้นะ สีก็จะไปทางเหมือนออกเหลือบๆเนาะพี่เนาะเวลาอยู่ในที่ร่มถูกไหม
ใช่ครับ
นี่นะทุกคนอันนี้คือสีเขานะ จะเป็นสีบอลเงินเนาะพี่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดพออยู่ในที่ร่มก็จะไปทางออกมุกๆนะทุกคนนะนี่เห็นไหม
ใช่ครับ เนี่ยมัน ใช่ครับ
นี่ ทำไมถึงชอบสีเนี่ยพี่ปามเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเจอกระบะทำสีนี้เลยนะ
ใช่ครับมันเพราะว่าไม่เหมือนใครด้วยคนทำน้อยครับ
ครับ ครับผม
แล้วมันความมันเหมือนมีรถ มันคีนนะครับมันสะอาดสีเนี่ยครับ
ครับ ครับต่อไปเรามาดูล้อผมก็ไม่ค่อยเห็นกระบะใส่ล้อลายนี้เหมือนกันนะทุกคนนะ <laughs> อันนี้เป็นล้อตัวไหนเนี่ยพี่ปาล์ม
เป็นโวกเลยครับ GTC ครับ
ครับปกติลายนี้เราจะเห็นใส่แต่ในพวกรถเก๋งเนาะพี่เนาะใช่ไหมครับผมแล้วล้อนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างปีลึกมากเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ เก่ามากครับ
เก่ามากนะทุกคนนะโหบอกเลยว่าตั้งแต่ผมเด็กๆผมก็เคยเห็นลายนี้ทำไมถึงชอบลายเนี้ยพี่ปาล์ม
เล่นเกมเลยครับ Underground เลย
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่ Underground ดังมากล้อลายนี้แต่ว่าเป็นสีทองถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นสีเงินนะพี่
ให้เหมือนเดิมครับตามคอนเซปต์ผมเลยครับ clean เหมือนเดิม
ครับ ครับ
ให้เข้ากับสีรถด้วยครับ
อันนี้สเปคยังไงมั่งพี่ล้อ
สเปคก็จะเป็นหน้าเฟส1กับเฟส2ครับหน้าจะเป็นกว้าง8นิ้ว
ครับ
off บวก37ครับ
ครับ ครับอันนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่ามันเป็นล้อ2ชิ้นถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ความพิเศษมันอยู่ตรงไหนนะพี่ตัวนี้
ความพิเศษแล้วก็มีมิติก้าน
ครับ
ใช่ครับ
อันเนี้ยตอนแรกที่ผมคุยกับพี่อ่ะที่พี่บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยออฟอ่ะเราสามารถเปลี่ยนได้ใช่ไหมถ้าเราเบื่อ
เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนลิฟต์หน้าได้เพื่อเพิ่มมิติเพิ่มหรือเพิ่มให้มันลึกกว่านี้ก็ได้ครับ
ครับ ครับ
ตามสเปคตัวรถเราที่เราต้องการนะว่ามันจะยื่น
ครับ
จะหุบแค่ไหนครับตามตัวรถเราได้ครับ
อ๋อ ก็อย่างวันเนี้ยถ้าเกิดพี่พอใจในออฟเซ็ตเนี้ยแล้วอ่ะถ้าเกิดวันหน้าเราอยากให้มันลึกกว่านี้เราก็แค่เปลี่ยนตรงตัวก้านนี้ถูกไหมพี่
ใช่ครับเปลี่ยนลิฟต์หน้านี้ได้ครับ
อ๋อโอเคผมเพิ่งรู้เนี่ยโอ้โห สุดยอดแล้วก็เบรกเอ็นเลสเนาะพี่เนาะ
ครับ
เบรกเลสแก้มเดิมไหมพี่
แก้มก็มีเจาะเพิ่มขึ้นมาครับ
ก็คือเป็นแก้มเดิมเอาไปเจาะถูกไหมพี่โอเคประมาณนี้ต่อไปยางพี่ใส่ตอง8เลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใส่ตอง8เลยหน้า245 40 18หน้าท้ายเลยวะพี่
หลังจะเป็น265 35ครับ
อ๋อหลังจะเป็น265โอเคครับผมต่อไปช่วงล่างคันนี้ทำอะไรยังไงบ้างพี่ปาล์ม
ใช่ครับ ช่วงล่างก็โหลดสดเลยครับมีเปลี่ยนโช้คใหม่4ต้นครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีตั้งโช้ค ไล่แหนบแล้วก็ว้าวซีขึ้นครับ
ครับผม
ใช่ครับ
หลังจะเตี้ยกว่าด้านหน้าถูกไหมพี่
ใช่ครับ
หลังจะเตี้ยกว่าหน้าจะเชิดขึ้นมานะทุกคนนะ
นิดนึงครับ
ช่วงนี้กระแสกำลังมาทรงนี้ถูกไหมพี่
ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างต่อนะอย่างกระจกมองข้างก็ไม่ค่อยเห็นกระบะใส่นะพี่เนาะทรงนี้
ใช่ครับจกฮอนด้าครับ
ทรง Spoon ถูกไหมพี่ทรง
สปูนครับ
Spoon นะปกติ Honda ก็จะ กระบะก็จะใส่พวก cup square ถูกไหมพี่แต่ว่านี้ก็จะใส่เป็นกระจกทรง
ครับสแควร์ครับ
Spoon เลย
ครับ
ก็จะแปลกตานิดนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูล้อท้าย ผมถามนิดนึงขับยากไหมพี่ทรงแบบเนี้ย
เกียร์สดก็ยากครับต้องรู้ทางเลย
ยากใช่ไหม ครับเวลาจ้ำติดไหมพี่
<laughs> ครับ ไม่ติดครับล้อมุดเข้าเลย
อ๋อก็คือเราปรับ camber ไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
โอเคก็คือไม่ติดตรงด้านท้ายนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังก็จะ clean ๆหน่อยถูกไหมพี่
ครับ
ไม่ค่อยเจอนะเพื่อนนะกระบะทรงนี้ไฟท้ายเปลี่ยนถูกไหมพี่ปาล์ม
ใช่ครับไฟท้ายสร้างใหม่ครับ custom ขึ้นมาครับ
อ๋อนี้ก็คือมันเป็นทรงเดิมถูกไหมพี่
ใช่ครับเหมือนไฟท้ายอเมริกาครับ
เป็น ครับก็คือมันจะเป็นสีขาวเลยทุกคนนะโหแต่สวยมากเลย
ครับ
สวยๆไฟทุกอย่างเหมือนเดิมนะพี่เนาะแต่แค่เป็นโคมขาวถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคแล้วอย่างด้านหลังมีอะไรอีกไหมพี่ปาล์ม
ก็มีแผ่นปิดท้ายครับปิดรู
แผ่นปิดโล
ใช่ครับแผ่นปิดรู
ตัวนี้ ครับผม
เพื่อไม่ให้มีรูครับ
อ๋อ
แผ่นปิดเรียบเลยครับให้ท้ายมันดูเรียบเรียบ
ครับผมครับผม
คีนนะครับ
ฝาหลังเดิมนะพี่เนาะ
ใช่ครับฝาท้ายเดิม
ฝาท้ายเดิมโอเคต่อไปผมถามไอ้ตัวนี้นิดนึงพี่เขาเรียก X bar นะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
มันช่วยเรื่องการขับขี่ไหมพี่
ช่วยเรื่องกระบะการกระบะฉีกครับ
ครับผม
ใช่
อ๋อใส่ตัวนี้ใช่ไหมพี่กันกระบะฉีกแล้วเวลาเข้าโค้งนี้ช่วยไหมพี่
ใช่ครับ ก็ นิดนึงครับ
นิดนึงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอเคคร่าวๆประมาณนี้รอบคันนะพี่ปาล์มเนาะเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนิดนึงพี่ปาล์ม
ใช่ครับ ได้ครับ
ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูภายในรถนิดนึงนะว่าจะมีอะไรบ้าง แผงประตูเดิมไหมพี่ปาล์ม
ตู้เดิมครับ
แผงประตูเดิมโอเคครับผมคอนโซลเดิมนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
คอนโซลเดิมที่จะมีก็คือจะมีเบาะ Sparco ตัว Evo 2 ครับทุกคนโหไม่ค่อยเจอเลยนะ อันนี้เป็นเบาะ Sparco แท้ถูกไหมพี่
แท้ครับ
หายากไหม
หายากครับพี่ตัวนี้หายากครับ
หายากใช่ไหมไม่ค่อยเจอเลยทุกคนนะ ปกติก็จะใส่แต่ Recaro เนาะโหแต่นี้เป็น
ครับ
Sparco ตัว Evo 2 เลยอะ สวยมากมันเป็นเบาะตัวรถแข่งถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ครับมี FIA ครับยังไม่หมอยูครับ
ครับผมก็คือเป็นเบาะตัวสนามแข่งกันเลยภายในก็จะตี roll bar นะพี่เนาะ
ครับ
โอเคก็แนว circuit ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ฝั่งนี้เดี๋ยวพี่ปาล์มอธิบายหน่อยมีอะไรบ้างพี่
ก็มี เกจวัดครับ auto meter ครับ
ครับ อันนี้ของอเมริกาถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ของอเมริกา ราคาก็จะเบากว่า Defi บ้านเราเนาะพี่เนาะใช่ไหมแต่ว่าวัดได้เหมือนกันหมดเลยถูกไหมพี่5 ตัวโอเคครับผมแพงไหมพี่5ตัว
ใช่ครับ วัดได้เหมือนกันหมดครับ ชุดหนึ่งก็ประมาณ 20,000 ต้นๆครับ 20,000 กลางๆใช่ครับ
ก็ถูกไปกว่าครึ่งเลยเนาะพี่เนาะใช่ไหมถูกครึ่งเลยแล้วก็มีพวงมาลัยนะพี่เนาะ
อะไรนาดี้คลาสสิกครับ
ครับผมพวงมาลัย Nardi นะทุกคนนะแล้วมีอะไรเพิ่มไหมพี่ปาล์ม
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้พี่
ประมาณนี้ได้เลยเดี๋ยวผมดูเครื่องนิดนึงพี่ปาล์ม
ได้ครับ
ทุกคนเรามาดูเครื่องกันนิดนึง เดี๋ยวมาดูซิว่าคันนี้จะมีทำอะไรบ้างสำหรับใครที่ชอบคันนี้รบกวนฝากกดไลค์หน่อยนะแล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะแต่งตาม ลองดูคันนี้ได้นะเป็นแบบ อย่างเครื่องคันนี้คอนเซปต์เหมือนเดิมสีเงินถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเครื่องให้พี่ปาล์มอธิบายหน่อยพี่
เครื่องก็จะเป็นตัว 2005 ยูโร 4 ครับ
ครับพี่
ก็ความแรงก็ไม่มีของอะไรเยอะพี่ก็มีแค่เทอร์โบมีหัวฉีด
ครับ
มีแคมมีปั๊มอะไรครับไล่ข้างครับ
ครับ อันนี้ผมถามเพิ่มดิไอ้ท่อที่มันออกเงี้ยมันโฟอากาศมากขึ้นป่ะพี่
โฟอากาศได้มากขึ้นครับเพราะว่ารับอากาศได้เต็มๆครับ
อ่าครับ อ่าครับแล้วเวลาล้างรถมีปัญหาไหมหรือว่าเราปิดไอ้ตัวนี้
ล้างรถเราต้องปิดหาถุงมาคุมไว้ครับการน้ำเข้า
อ๋อโอเคโอเคคันนี้ประมาณกี่ม้าเนี่ยพี่ปั๊ม
น่าจะประมาณ3ต้นๆครับ
ประมาณ3ต้นๆ
ใช่ครับ
ครับผมและอนาคตคันนี้เรามีทำอะไรไหม
อนาคตก็น่าจะมีขยับเทอร์โบนิดหน่อยครับ
อ่าครับ
เพื่อความสวยงาม
เพิ่ม step เนาะพี่เนาะแต่ของแต่งข้างนอก
ใช่ครับ
มีแต่งเพิ่มไหมพี่
ก็จะ ก็คิดอยู่ครับ มีหลายโปรเจกต์
อ่าครับผมแต่ตอนนี้ก็น่าจะพอใจแล้วพี่เนาะตอนนี้น่าจะลงตัว
<laughs> ใช่ครับ
clean แล้วแหละประมาณนี้คันนี้เบ็ดเสร็จทั้งคันเลยประมาณเท่าไหร่พี่ปั๊ม
ใช่ครับ
แบบนี้เลยอะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะแต่งตาม
<laughs> ถ้าแบบนี้เลย ผมว่าน่าจะมีครึ่
มีครึ่ง
งล้าน
คือครึ่งล้านเลยเหรอพี่
ใช่พี่ประมาณนี้
โหสุดมากสุดมาก
ผมก็มีร้านพวกอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคมีอะไรฝากไหมพี่ช่องทางการติดต่อ
ใช่ ก็มี Facebook ปาล์มลายยนต์แล้วก็มี Facebook ปังปอนล้อซิ่งครับ
ปกติทำอะไรอ่ะพี่ปาม
ก็ล้อยางมือสองมือหนึ่งมือสองครับแล้วก็มีรถตู้เพิ่มเข้ามาครับ
อ๋อ โอเคถ้าเกิดใครอยากแต่งก็ติดต่อหาได้นะพี่ปามเนาะโอเคได้เลยวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ปามสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
นี่ครับทุกคนคลิปนี้พามาดูแล้วเป็นไงสวยไหมแนว clean เลยเราก็ไม่ค่อยเจอนะกระบะแนวนี้นะเพื่อนนะปกติส่วนใหญ่ก็เจอก็จะเป็นแนวแบบล้อทองเครื่องแบบออกไทเทอะไรอย่างนี้นะคันนี้ก็ clean เลยเนี่ยสไตล์ที่พี่แกบอกนะคันนี้สเต็ป clean เลยเพื่อนนะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์หน่อยวันนี้อุตส่าห์พามาดูกระบะเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าใครอยากจะชมกระบะแบบนี้อีกคอมเมนต์กันมาได้นะนานๆกว่าผมจะได้ถ่ายกระบะนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย